หัวอกพี่สาวอุ้มลักขณาโผล่คอมเมนต์น้องสาว นิวเคลียร์หรรษา หลังประกาศเลิกกับสามีดีเจเพชรจ้า จากกรณีก่อนหน้านี้นิวเคลียร์หรรษาก็ได้ออกมาพูดครั้งแรกถึงประเด็นขาเตียงหักกับสามี โดยเธอนั้นก็กล่าวว่า รับว่ามีปัญหากับสามีดีเจเพชรจ้าจริง คือทุกบ้านก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าจะแก้ปัญหายังไง ตอนนี้เรากำลังแก้ปัญหาในทางของเราอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกัน จบนะ ล่าสุด อุ้มลักขณาพี่สาวโผล่คอมเมนต์น้องสาว นิวเคลียร์หรรษา หลังประกาศเลิกกับสามีดีเจเพชรจ้า โดยอุ้มลักขณานั้นก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องสาวว่า นิวและพี่เพชรเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดของไทก้า รักน้องที่สุด ชีวิตต้องเดินต่อไป พี่สาวคนนี้จะอยู่เคียงข้างเสมอและตลอดไป